เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาชาวด้อมน้ำตาแตกไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานคอนเสิร์ตวันฟินเวอร์ในวันที่ 24 มีนาคม ที่ได้ถูกจัดขึ้นณ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าว
ตอน Mystery Box Fan Concert งานที่จะรวมศิลปินทั้ง 7 คนบนเวทีเดียวกัน ทั้งแจมรชตะ ฟิล์มธนภัทร ต้าอู่ออฟโรส บอสเอิญเอิญและไดมอนด์ ความสนุกในครั้งนี้บอกได้คำเดียว ว่าทุกคนต่างเตรียมมาเพื่อทุกคนให้ได้ฟินกันแบบเวอร์ๆค่ะ แต่ที่ทำเอาชาวด้อมหมายักษ์กับแมวน้อยน้ำตาแตกสุดๆ ก็คงจะเป็นช่วงท้ายคอนเสิร์ต เป็นโชว์ของแจมและฟิล์มที่มาร้องเพลงคู่กันในเพลงถ้าไม่มีฉันค่ะ ก็ทำเอาแฟนๆใจเต้นรัวกันเลยทีเดียว ฟังแล้วน้ำตาไหลไม่หยุดค่ะ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะแยกย้ายกันไปมีผลงานเดี่ยวของตัวเองแล้ว แต่พวกเขาบอกว่าสักวันต้องโคจรกลับมาเจอกันแน่นอนอยู่ดีค่ะที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือมิตรภาพที่น่ารักของแจมฟิล์มที่จะยังคงอยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะ
แต่สิ่ง
ทางช่อง DN2Party ในฐานะชาวด้อมคนหนึ่ง ก็ขอรักและ support แจมฟิล์ม ติดตามแจมฟิล์มตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอรวบรวมโมเมนต์สุดน่ารักของแจมฟิล์มในคอนเสิร์ตวันฟินเวอร์มาให้แฟนๆ
สำหรับ
ได้อิ่มเอมหัวใจ พร้อมกับน้ำตาไหลซึ้งไปกับพวกเขากันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกภาพและเครดิตคลิปด้วยนะคะ
ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย ไปกันต่อเลย
ตะนะครับตำแหน่ง โอ้ยมันก็มาซะใหญ่ขนาดนี้เลยผมไม่ ตำแหน่งมักเน่นะคะ เป็น
น้องเล็ก
เรียกว่าน้องแจมแจมก็ได้นะครับ
เดี๋ยว
กล้าเรียกตัวเองว่าน้อง
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหมพี่
อะไรนะ ฮะ
เราไม่ได้สลับกันใช่ไหม
อ๋อไม่ได้สลับไม่ได้สลับ
อ๋อคือ
อันนี้ตามความรับผิดชอบครับ
อ่าได้เลย
เออ เดี๋ยวไอ้นี่คือด่า
ไม่ตามสคริปต์ตามสคริปต์
อ๋อพี่ฟิล์มผมอยากรู้เลย
มาในลุค
เป็น
ดู ไฮโซ โบใหญ่มากยาวมากด้วยโบ โชว์มันจะยังไง
พี่บทที่ผมได้รับเวลาเล่นละครอ่ะผมก็เป็นคนจนมันเยอะแล้ว
เลยขอร้องว่าขอแต่งตัวแบบ
ผมขอเป็นคุณชายบ้างในครั้งเนี้ย
แปลว่าโชว์เป็น
อะไรนะ
แปลว่าโชว์
ครับผม <laughs> ตะกุกตะกักไปหมดแล้วนะ นั่นแหละขอมาในธีมคุณชายบ้างมาผูกโบใหญ่ๆให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าหญิงของผมแล้วกัน
เจี๊ยบเลยอ่ะ
เจี๊ยบ
เริ่มคนก็หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ้าว
นี่พูดถึงโบใหญ่เพื่อนผมไม่
สังเกต
ทำไมอ่ะ
ว่า
เอิร์ธ
บอกแล้วไงว่าทุกคนเขามีคู่
มาอยู่ด้วยกันก่อน พวกพี่ยังไม่ทิ้งเอิญ
โอเค
พวกพี่สั่งไปพร้อมกันเลย
สั่งมาเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยนะ
ใช่ ผมดันได้ก่อนวันหนึ่ง
ใช่แล้วก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อวาน
เพชรเราเหมือนกันเด๊ะเลย
คือผมอ่ะเพิ่งมาเจอต้าอู๋วันเนี้ยที่ใช้ไมค์ใหม่ใช่ป่ะก็แบบเอ๊ะทำไมมันคล้ายๆกันอย่างวะ
สำเพ็งซอย2
อ๋อสำเพ็ง
ไม่
ผมไปตรงสำเพ็งมาเหมือนกัน
ของพี่ตลาดเปิดท้าย
อ๋อ
ตลาดนัด
ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล กลับมาพลัดหลงมาเจอกับฝูงควาย ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์บ้านเธอ ตรงนี้เป็นโคนที่นานที่เธอไม่ควรต้องเจอ ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ พวกควายเหมือนฉันก็ได้แต่เฝ้าดู เคยรู้และดีพอ จะให้เธอ บ้าได้บ้าง
บางทีชีวิตมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนความสุขความเศร้าความอยากความเสี่ยงและเธอเป็นนางฟ้า
เออเขาให้กลับบ้านแล้ว
เขายังอินอยู่
ลุกได้แล้วลุกแล้วมาแล้วมาแล้วไป
มาทำอะไร มา เขาเอาไว้เล่นเกม
เรียน
มอน มอนมาแล้วมอน
คู่อื่นเขามีแต่ยุไม่ให้ถอดไม่ให้ถอดอันนี้ถอดเลย
กับที่เราออกกำลังกายมา
นี่ก็ลูดเก่ง ดีนะมันติดกระดุมไว้ตรงนี้ โอ้ย
ได้หรือเปล่
ก็ต้องไป สู่ยาวๆดีกว่า หยุดทุกอย่างให้หมด
ผมขอกองดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ขนาดกระเดื่องเหยียบแต่ละครั้งน้ำมันก็หกแล้วอ่ะ
มาเอาใจช่วยพี่แจมกันนะครับ
ผมมีเทคนิคก็คือตรงนี้มันจะมีงวงช้างอยู่
ครับ
เราให้น้ำไปอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะมุ่ง พี่ไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะ โอเคได้
พี่
ครับ
สู้ๆนะ
โอเค
สู้ๆนะแจม
สู้นะพี่
พูดไม่จบอ่ะ พูดไม่จบ
นางฟ้าคอยไม่ลองพอมาก
ขอบคุณมากครับ
เพลงต่อไปเรา
อุ้ย ไม่รู้ คือตอนเนี้ยโฟกัสไอ้งวงช้างอย่างเดียว
เอาไปเลยไป
เอามาเพื่อไอ้เนี่ยถ้ามันไม่มีในกล่อง
ไม่
เอามาทำไม ฮะ
เอามาให้ลุ้นไง
เอามาคนนี้เหรอ เอามาคนนี้เหรอ
ของคู่กัน
ครับ เราโชว์คู่กันไงเราก็เลยได้ของที่มันคู่กัน
ผมว่ามาถึงตอนนี้แล้วผมว่าทุกคนลองทายดีกว่าว่าใครจะเป็นคนโดน
สามารถทายเข้าไปในแฮชแท็ก
อะ
วันฟินเวอร์
แล้วก็เขาก็ติดไอ้แดกพี่กับไดมอนด์เต็มไปหมดอ่ะ ว่ายังไงก็แพ้
ลองดูลองแท็กเข้ามาในแฮชแท็กนะครับผม
มั่นใจในตัวเองหน่อยเหรอ
เดี๋ยวไปตามอ่าน
ได้ทำได้
ครับ
เราจะมี ความพร้อม
มันไม่ออก
โอ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
รอดได้ไงวะพี่
เรากระดุกกระดิกไม่ได้ละ
รอดรอด
เขารอดได้ไงวะ
เขาไปพาวัดไหน
เอารถต้องอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ไม่รู้กันเขาไม่รู้เขาบอกไม่รู้
เขาหรือ
เรา นั่นแหละ
ฝากละครตัวเอง
ฝากด้วยครับก็ละครที่ทุกคนรู้นะครับผมก็ <laughs> ทุกคนรู้ยกเว้นผม แล้วก็
อีกเรื่องหนึ่ง
มีอะไรอีกนะ
ทุกคนเขารู้หมดแล้ว
ไม่ใช่อีกเรื่องอ๋ออีกเรื่องนึงก็รู้แล้วเหรอรู้เหรอ
รู้ยัง
รู้อีกแล้วเหรอ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน รู้แล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
แล้วของพี่ฟิล์มมีไหม
แล้วของพี่ฟิล์มอ่ะ
มันจะแม่เขาพูดหน่อยเหรอ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรหนึ่ง
เขาบอกว่าเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะพี่เฉลยเลยนะ
เรือนชนแสง
เรือน
สัญญา ว่าจะมีแค่เราตลอดไม่เคย นึกเลย โลกแห่งความจริงฉันรายการก่อนเคย จะไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ตอนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ กำลังจะผ่าน ทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส เธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพัง อาจจะเสียใจ ไม่มีสิ่งใดเลยทนย้อนอากาศหากกลัว ก็เข้าใจ เจ็บจริงใช่ไหมช่วยรับไป ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า ผ่านเรื่องราวที่มีความสุข และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน ทุกใบไม้ต้องมีร่วงโรยและผลิใบ จะสดใส จะยืนตากฝน ได้ไหม ฉันอยากจะรู้จริงๆเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า และทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน ทุกใบไม้ต้องใส เธอยืนตากฝน ได้ไหมเพียงลำพัง จะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง
มาอีกแล้วทุกคนครับผมมาอีกแล้วครับ ใจเย็นๆ
ขอบคุณมากพี่
เช่นกันครับ
ขอบคุณที่ตั้งแต่หูคุณชายจนมาถึง Law of Attraction เราไปงานด้วยกันมาเยอะมากอ่ะ
จริง
ไปต่างประเทศด้วยกันผมไม่รู้ว่าผม จะได้ไปกับใครแบบนี้อีกหรือเปล่าเลย อันนี้พูดจริงๆเลย ผมใจหายมากที่ต่างคนก็ต่างแบบแยกไปเติบโตเนาะเราก็ต้องไปถ่ายละคร เรื่องอื่นๆอีกบทบาทอื่นๆอีก
แต่
แต่ว่า
เราไม่ได้หายจากกันไปไหนเพราะว่าสุดท้ายเราอยู่ช่องวัน31ไง
ใช่
เรา ยังไม่เจอกันเรายังมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ครับ ก็ผมก็เชื่อกันเลยพี่ว่าสักวันหนึ่งยังไงเราก็วนกลับมาทำงานด้วยกันอยู่ดี
ใช่
ขอบคุณขอบคุณครับ
มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่เชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้ก็รู้สึกเหมือนกับเรานะครับแต่ว่า ยังไงทุกคนก็ต้องมีทางของตัวเองเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ ตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาทั้งหมดเราอยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็น บ้านคู่บ้านเดียว ไม่ว่าจะบ้านไหนก็ตามอยากขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบว่าอยากขอบคุณจากใจจริงๆว่า ขอบคุณที่คอย สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนรวมถึงน้องๆทั้ง 5 คนที่อยู่ข้างหลังเวทีด้วยเรารู้สึกว่า ถ้าหากขาด พวกคุณทุกคนพวกเราก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หวังว่า วันนี้พวกเรา ทั้งสองคนจะ มอบความสุขกับโชว์นี้กับทุกคน ก่อนกลับบ้านนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งบทเพลงที่อยากมอบให้กับทุกๆคน แต่ว่าเรา
ขอร้องกับน้อง
ใช่เราจะขอเชิญน้องๆอีก 5 คน
เพราะถ้าเรา
ใครไม่เกิดวันไหวไปตามภาษาคนไกลกัน แต่เรายัง ใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ